เรียนท่านพงเดชนะครับศรีวชิรประดิษฐ์นะครับกรรมการสถาบัน เอส เอ็ม ไอ ท่านสราวุธศิลำเนา กรรมการสถาบัน เอส เอ็ม ไอ ท่านสุวิทย์ตันรัตนากรประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลา นะครับแล้วก็ท่านจุฑารัตน์ไลวานิชประธานอุตสาหกรรมจังหวัด ปัตตานี แล้วก็ท่านวันนีนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบเอ็ดนะครับ ท่านสงัดนะครับพืช พันธุ์ พัฒนาการจังหวัดสงขลา ท่านจันจิลาบางเสนอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลา นะครับแล้วก็ ดรสิทธิพงศ์นะครับ สิทธิ พัฒน์ประภา สมาคม โรงแรมหาดใหญ่นะครับแล้วก็ ดร พลกฤษคล้าย วิพัฒน์นะครับ คณะกรรมการสภา อุตสาหกรรมภาคใต้นะครับ แล้วก็ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ผู้ประกอบการที่สนใจโครงการทั้งในออนไลน์แล้วก็ทั้งอยู่ที่นี่นะครับ ที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยผมก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้ นะครับเป็นการร่วมมือร่วมใจที่ค่อนข้างที่จะ เยอะมาก นะครับต้องขออนุญาตอย่างนี้ครับในนามของสสวเนี่ยก็คือได้จัดตั้งจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา ภายใต้ความร่วมมือกับสภาอุตสาห สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นะครับเราก็ได้เดินสายแล้วก็ประชาสัมพันธ์ kick off มาทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานที่บุรีรัมย์ นะครับที่ ที่ภาคเหนือ นะครับที่เชียงใหม่นะครับแต่ว่าวันนั้นไม่เห็นท่านสราวุธ นะครับรองประธานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่แต่วันนี้ท่านมาผมก็เลยมีความรู้สึกว่าคืองานนี้เป็นการร่วมแรงร่วมใจของแต่ละภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็ที่เพชรบุรีที่จันทบุรีก็สนุกมากฮะก็คือ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในในพื้นที่ให้ความร่วมมือร่วมใจเหมือนเช่นที่นี่ นะครับแล้วก็เราก็จะไปปิดท้าย การ kick off แล้วก็จะเริ่มอบรมผู้ประกอบการ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็คือ ในวันที่ ยี่สิบสาม ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมาคิดร่วม kick off กับทางสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ ทางสสวด้วย นะครับนโยบายครั้งนี้นะครับก็คือผมก็ขออนุญาตพูดสั้นๆเพราะเดี๋ยวพี่สราวุธก็จะขึ้นมาพูดเกี่ยวกับวัตถุวัตถุประสงค์แล้วก็การเข้าร่วมโครงการ นะครับ ก็คืออ่าจริงๆก็คือเป็นนโยบายของรัฐบาล นะครับในการส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับแต่ในครั้งนี้สสวได้รับโจทย์จากรัฐบาลก็คือในส่วนของผู้ประกอบการรายใหม่ หรือผู้ประกอบการที่จดทะเบียนไม่เกิน สาม ปี นะครับ อย่างเช่นอุตสาหกรรมท่านก็คงได้รับโจทย์มาอีกโจทย์หนึ่งนะครับ อย่างศูนย์ภาคท่านก็อาจจะได้รับมาอีกโจทย์หนึ่ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างครับท่านครับก็คือเป็นการบูรณาการร่วมกันเพื่อการส่งเสริม ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้เข้มแข็ง นะครับ คือในโจทย์ของสสวเนี่ยก็คือจะมีทั้งอบรมแล้วก็เข้าร่วม พัฒนาศักยภาพในเชิงลึกด้วย นะครับ ซึ่งเราก็ได้ คหบดีในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทางสภาอุตสาหกรรม นะครับ โดยเฉพาะท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดและก็จังหวัด นะครับ จะเป็นพี่เลี้ยง อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าเราเสริมเสน่ห์ เอส เอ็ม อี นะครับ โดยสภาอุตสาหกรรมผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจในชีวิต ดังนั้นก็คือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับ ในที่นี้ก็คือที่เข้าร่วมโครงการของสสว ก็จะได้ส่วนหนึ่งที่ ในการส่งเสริม ให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้น นะครับ ท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ อาอาจจะกล่าวไม่หมด แต่ว่าขอขอบคุณในภาพรวมทั้งภาครัฐ นะครับ แล้วก็ภาคเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาอุตสาหกรรม นะครับ ที่ให้ความร่วมมือในโครงการดีๆของสสว ในครั้งนี้ และขอให้โครงการดีๆอย่างนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีต่อเนื่องใช่ไหมพี่ นะครับ ต่อไปขอบคุณมากครับ